สวัสดีครับพี่น้องพบกับนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official คือเก่าครับมื้อนี้พี่น้อง วันนี้นักดนตรีนะครับหรือว่าอ่า ครูนะครับนัดซ้อมนะครับใส่ดนตรีสดนะครับอ่าเป็นช่วงคอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ อ่าเป็นเวลานะครับเก้านาฬิกา จะสิบโมงแล้วครับนัดประมาณสิบโมงครับพี่น้องครับ ว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศมื้อนี้สิเป็นจั่งใดพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมไปกันเลย ครับนะพี่น้อง อ่าวันนี้คุณครูนัด อ่าซ้อมช่วงคอนเสิร์ตนะครับกับดนตรีสดนะครับผม ตอนนี้ก็ ทีมงานศิลปินเราก็ เริ่มทยอยออกมาครับพี่น้องนะครับ เริ่มทยอยออกมาแล้ว นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ นะครับบรรยากาศในห้อง ซ้อมดนตรีนะครับ เตือนแหน่จักหน่อยพี่น้องครับฝนตกเนาะ นะครับฝนตก หลังจากสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงเสร็จแล้วฝนตกซุมื้อครับพี่น้อง นะฝนตกซุมื้อเลยนะครับ นี่นะครับห้องซ้อมดนตรี อาจารย์สวัสดีครับ แล้วเรียบ นี่นะครับผม ห้องซ้อมอาจารย์นักดนตรีเอ้าแม่สวัสดีครับแม่ลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นแม่มาก่อนหมู่เลยมื้อนี้
พวกกับแม่อยู่นี่เนาะ นอนบ่หลับดอกนอนได้ส่ำนั้น
สวัสดีอาจารย์นักดนตรีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม ครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับผมในห้องซ้อมดนตรีนะครับผม อีกจักหน่อยจะเริ่มครับอีกสักครู่นะครับจะเริ่มซ้อมกันแล้วนะครับผม ครับ แม่พักอยู่ในบ้านพักเขานี่บ่แม่โอ้ครับ
จ้ะ บ่อยากออกไปมันเวลามันไปมันมายาก
ครับแม่
อีกอย่างหนึ่งบ่กล้าบ่ค่อยกล้าอยู่ผู้เดียวเดะ
แม่นแม่อยู่ผู้เดียวมันเป็นตาย้านอยู่เดะ
คันแม่เป็นผู้ชายแม่ก็บ่ได้คิดย้านดอกเนาะ
ครับผม
เว้าตรงๆว่าในสังคมซุมื้อนี้มันเป็นตาย้าน
แม่นครับ
อยู่ไสก็ความปลอดภัยต้องมาก่อน
ครับผม
เลย ขอเขามาอยู่ในนี่แหละนอนกับน้องสาม
ครับ อืมครับแม่
นอนห้องกับน้องสามจ้าแม่ก็อยู่ในนี้แหละ จะได้ตื่นเช้ามาทัน
ครับผม
ไม่ไปไส ไกลๆ คุณบอกว่าให้ซ้อมยังไงเขาก็ได้ซ้อมเด้
แม่นครับแม่ปรับรถแม่นครับ
มาอยู่ไกล ไม่ได้เปรียบ
ตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้วนะครับอาจารย์นักดนตรีก็เริ่มเข้าห้อง แล้วนะครับอาจารย์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับเบียร์ล่ะ
บผมสวัสดีครับ อันนี้ก็ห้องซ้อมนะครับผมพี่น้อง
ซ้อมกันแล้วจ้า
สบายครับพี่น้องวันนี้สบายสบายครับโอ้ยผลบอดมันติดแอร์อย่างดีพี่น้องเอ้ย
จ้า นั่งรอกับนั่งรอแบบมีแอร์ล่ะจ้าพี่น้อง
นั่งรอแบบเย็นๆสบายๆนะครับผม
สบา ย
นี่นะครับพี่น้อง พอได้มากก่อนก็นั่งทาก่อนนะครับตอนนี้ศิลปินเราก็เริ่ม เริ่มทยอยมาแล้วล่ะครับพี่น้องเฮานะครับ
จ้า ทยอยมาแล้ว
ทยอยมาแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็รอนะพี่น้องนะครับรอซ้อมนะครับรอ อาจารย์ดนตรีเราสิ run run เพลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับถึงคิวผู้ใดก็ ก็ค่อยเข้าไปนะครับ ผลัดกันเข้าไปซ้อมแต่ละคนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ศิลปินเท่ากับก็เริ่มมาเรื่อยๆครับตอนนี้คือแม่ลุงนภามาแล้วนะครับน้องปันปันตอนนี้น้องปันปันกำลังเข้าไปซ้อมอยู่ ครับผมตามคิวพี่น้องตามคิวเนาะนะครับมาสิมาเบิ่งว่าผู้ใดมาเนี่ยตอนนี้นะครับพี่น้องนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับอาจารย์ดนตรีเริ่มมาแล้วนะครับผมตอนนี้ ครับทยอยกันมาเรื่อยๆพี่น้องครับ อาจารย์นักดนตรีก็เริ่มมาครบแล้วนะครับเริ่มมีเสียงขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็รอศิลปินเรานะครับ ต่อคิวต่อคิวกัน ตอนนี้ปันปัน ปันปันเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
แล้วค่ะ
เอา
เพิ่นเพิ่นลั่นจังหลอกค่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่นลั่นจังหลอกในกลุ่มค่ะ
ว่าว่าว่าสองรอบเด้
โอเค
ว่าตอนตอนบ่ายอีก อันนี้คือเล่นตามตามอันนี้บอกตอนสคริปต์แล้วไอ้บอ ปันปันอยู่ช่วงแรก
มัน อีกเพลงหนึ่งปันปันกับท่านใดๆอยู่ค่ะก็ยังซ้อมเนื้อซ้อมอะไรเพราะว่าร้องกันสามคนก็ไม่ยังไม่แบ่งอะไรกัน
ครับผม
ค่ะ
รู้สึกว่าน้องปันปันจะหน้าแบบอิ่มเอิบมากเลยวันนี้
อิ่มเอิบมากเลยตื่นเช้าค่ะตาตุ่มตาบวม
อิ่มเอิบมากๆ <laughs> ดูตาผมพี่น้องโอเคครับขอบคุณครับ ไปแล้วอีลาปันปันเรียบร้อยแล้วนะครับ ดนตรีบอกเลยว่ามันมากครับตอนนี้มันมากครับผม โอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีน้องตันมาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพระเอกตันมาแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เพียงไออยู่ช่วงไหน เพียงไอไหม
ไอ้ที่ช่องที่สอง
ที่สองขนาดเพียงของมงจากอยู่ช่วงไหน <laughs> ตายแล้ว ตอนนี้ห้องเก็บบรรยากาศภายนอกก่อนนะครับพี่น้องนะครับเก็บบรรยากาศภายนอกห้องซ้อมก่อนนะครับ เข้าไปข้างในบ่ได้ดิ เข้าไปข้างในเสียงจะดังเกินไปนะพี่น้องเนาะนะครับผม พระเอกหน่อยมาแล้วพี่น้องพระเอกหน่อยมาแล้ว โอ้สวัสดีน้องโบ๊ทครับมานี่มานี่เฮามาสัมภาษณ์กันมานี่ มายืน
ครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ช่อง่พี่น้องกันแล้วกันครับผม
นี
ว่าจะลงมาไงซ่อมหรอ
นี่ไง เราจะลงมาเมื่อคืนนี่ซ้อมเต้นทอดจะทุ่ม
เมื่อคืนนี้ประมาณตีหนึ่งครับผม
ป้าดพี่น้องมาครับ
ทั้งซ้อมเต้นทั้งซ้อมรันแบบ แต่ผมก็บอกว่าได้หรอกแต่ว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้ออกช่วงโชว์เจ้าของครับแต่ว่าพี่แดนเซอร์ก็ซ้อมยาวว่ามันได้รันแบบเพลงต่อเพลงใช่ไหมครับผมช่วงช่วงขึ้นเพลงแล้วก็ช่วงลงเพลงนี่แหละครับ
วัน โอเค วันนี้เราจะมา
เอาว่าตีหนึ่งครับ
วันนี้เรามาซ้อมรันสคริปต์เพลงโชว์เนาะนะครับ
ใช่ครับผม รันสคริปต์เพลงครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นซ้อมมาใส่ล่ะพี่น้องครับ
อันนี้ช่วงแรกประมาณ สามสี่ เพลงเลยไอ้ฟังอยู่ นะครับผม
ไม่หล่อนไปเลย
นี่วีใหญ่แล้วครับ
ฮะ
ไม่หล่อนไปหรอ
เมลอน
นี่วีใหญ่แล้วครับอันนี้วีใหญ่แล้วนะครับ
วีใหญ่แล้ววีใหญ่
สวัสดีครับ
นะครับผมวีใหญ่
นะครับ
ครับตัววันนี้น้องตัน
เดี๋ยวครับ
น้องตันคือรอเป็นพิเศษให้มื้อนี้ไหม
ฮะ
รอเป็นพิเศษเด้
ผมเอ่อ
ป๊าดเอาอีหลี
โอ้ยอยู่ว่ารอ คันผมรอนี่คิงขากเศร้าเป็นสิวเลยนะครับ
ว่าจะไปเด้อน้องก็เว้าไปเนาะ
อัตราณพลรอนี่โลกวันนี้ผมมีคนกี่หายแล้วครับ
ถ้าเบิ่งคลิปนี้น้องตันจะหล่อที่สุด
โอ้ อยากอายเลยครับ
แม่น ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วน้องตันต้องไปดูคลิปตัวเองคลิปนี้ว่าตัวเองจะหล่อคมเข้มขนาดไหนนะ
สิบ่เบิ่งครับ
อุ้ย
ต้องสิบ่เบิ่ง น้องแวมมาแล้วนะ
มาแล้วน้องสาวมาแล้วสวัสดีค่ะ
ยาไปใส่
น้องแบมเชิญตัวนี้ก่อนนิดนึงเชิญตัวนี้ก่อนนิดนึงโอเค
คุณกุลยาไปใส่
น้องแบมคนสวยมาแล้วนะครับผม
กำลังมา
เอาคืองามเถอะมือนี่คือเป็นงามๆมือนี่
แมนค่ะ
มาดตัวคือเป็นสวยๆมือนี่
ฮะ แน่ มื้อนี้ว่าท่านได้ อัน บุกเบิกว่าท่านได้ซ้อมเต้นค่ะ
ครับตอนนี้เรามาเอ่อเรามารอซ้อมสคริปต์เพลงนะครับผม
อาแล้วก็มาเลย แมนค่ะ
ครับตัวอีหลามาแล้ว เอาสู้ๆสู้ๆให้กำลังใจทุกคนครับนะครับฝากด้วย
ขอไปซ้อมก่อนเพราะว่าเพลงต่อไปเพลงหนู
เอา อ่าเพลงน้องต่อไปให้น้องเข้าไปซ้อมก่อน
ยังไม่มีใครลองเลย
บอก
นะ
เอาที่
อาจารย์จริงมัน
ไปจอบก่อน
โอเคครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปนี้เด้อนะครับ ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ฟ้า อ่าพระเอกโบ๊ทนะครับมาฝากช่องกับพี่กับน้องแน่เอาบักหลาฝากพี่น้องเขา
ครับ ครับผมสวัสดีนะครับผมแฟนคลับเป็นเพลงจากช่องพี่นนท์นะครับผมบักดาฝากช่องน้ำเนยนะครับผมเปิดช่องมาแต่ว่าว่าในใดโดนมาได้ว่าคลิปกับกำลังทยอยลงนะครับผมกับช่องนะครับโบ๊ทวรรณภูมิลำเพลิน
ครับ
Official นะครับผมพี่น้องเฮานะครับผมฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe บักดานะแม่เด้อนะครับ
นั่นแหละครับกดติดตาม
ครับ
น้องโบ๊ทด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจคลิปนี้ด้วยครับเด้อ
ครับ
อ่าถัดจากนี้เราก็จะเข้าไปซ้อมเพลงแล้วนะครับคลิปนี้เอาสนิทก่อนครับฝากช่องน้องโบ๊ทนะครับแล้วก็ช่องนนท์ด้วยแล้วกันนะครับฝากพี่น้องกดติดตามให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ